เอโล เออเอโลวิ่งมาน้าวน้าววิ่งวิ่ง heaven อยู่ heaven อยู่ heaven อยู่ heaven โอ้โหมึงจะวิ่งขอทำส้นตีนอะไรวะ
เหี้ย
กูแตก
มันใกล้ว่ะ ได้เฉย
เอ๊ะระเบิดทิ้งระเบิด ข้างบนข้างบน
ไป
วาง
ไป
ทัน reload ไปตอนสิบเอ็ดนัด
มันจะติดกล้องนี้เนี่ย
พวกมันแฝงว่ะ
เว้น
ไม่รู้อะ โอ้โหโดดยิง แม่งโลไปไอ้เหี้ย
เหลือสาม
แม่
คลินิกคลินิกอยู่นี่แปด ปาด เจ็บเจ็บ
เจน่าเอสับ
แตก
สวยสวยสวย Jett low
เจ็บเจ็บเจ็บ
Jett low Jett low market market
ไม่เคลียร์
อ้าว
เจ็บตายเฉย
ระวัง A main ระวัง A main
ตัวแตกตัวแตก
ประตู heaven ประตู heaven คู่แล้วคู่แล้ว พี่โดน heaven heaven มีใครตามเตะไหม มันเป็นร้อยองศา heaven
รอเนี่ยหน้ามึงเด็กขวาหน่อย
ไป ปืน
เอาไปแล้วเลยมึงไปแล้วเนี่ย
ขวาเข้าไปแล้วนะ
ในซ้ายในซ้าย
อยู่ดำอยู่ดำอยู่ดำ
คู่แล้วเพื่อน
แล้ว
ถือปืน
ปืนอ๋อ
มี Phantom อยู่ศพกู B main B main B main
ไม่ก็เอเคมั้งไม่ใช่เป็ด
แซด
เอเค
มาเลย
ดัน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 
นั่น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 
ไป
สองคน สวย
เคลียร์ heaven ตัว
reload สวยสวย
เคลียร์
โอ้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 โหแม่งถือของไม่ใช่ฟุกแฟงเลยฟุกวิ่งเลยฟุก เพื่อนเพื่อนซวยเพื่อนซวย ยิง เออไปหมด ขวา ขวาอยู่ไม้อยู่ไม้อยู่ไม้ เออ
ช็อตสองตัวช็อตสองตัว ช็อตสองตัวเลย
อีกตัวขวา
ชู heaven ชู heaven วิ่งได้วิ่ง
rotate rotate ไหม rotate ไหม เออประตูประตูประตู
ประตูประตู
B main นะ
เนี่ยวัดมีด
ประตูไม่ใช่ A main อ่ะมันน่าไป A main มากกว่าเมื่อกี้เสียงไปไกลแล้ว เอฟ เค ที่ไอวิ่งอยู่
ตามไออาร์มไปทัน
จัดไปหนึ่งทีว่ายวม
B main เข้าไฮเวย์ speed เบไอ้เหี้ย มันน่ายิงเลยอ่ะซ้าย
เฮ้ย
เชอรี่
โหดเกิน
โอ้โหเหี้ยไอ้สัส
เดี๋ยวก่อนเข้าไปแล้ว
เพื่อนบอมตายสองแล้วเพื่อน
เข้ามาเข้ามา มันอยู่ mid มันอยู่ mid เข้าเลยโอ้โหที่หายฟุกเก็บ bomb
Spike down B.
สมมติว่าเก็บ bomb สมมติว่าเก็บ bomb อยู่ซ้าย
ตัวนึง พุ่งไปพุ่งไปตามมันตามมันตามตาม
ดักดักดักเน้นดัก
ไหนแล้วมั้งอะ
อย่างนั้นเลยเหรอ
เหี้ย
เป็นอะไรเนี่ยเวลาชอบติ๊กแล้ว
เออ
เออ
เหี้ยถือลอยนะ
กูดีสัส
เฮ้ย
แม่งแม่งรู้แล้วว่ากูจะมา
สวย
นอน
อันหนึ่งอันหนึ่ง
โอ้โหนอนร้องเลย
ดักหลังให้ดักหลังให้
เดอร์เคลียร์เดอร์เคลียร์
เฮ้ย
เอาตาย วอลได้ไหม
อ้าวโดน
แพนเลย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 
หลังมาหลังมาหลังมา
ลบแล้ว เออ
ประตูประตู
หลังมาโซว่าหลังมาหลังมาโซว่า
ตัวว่าไอ้เหี้ยไอ้ประตู
ดิกอยู่หลังมันชื่อฟินิก เนี่ยเพื่อนในวอลใน
ยิง ตากูหายตากูหาย
ในวอลนี่แหละ
ทำเหี้ยอะไรวะ
อะไร
มันชื่อฟินิก
โซว่าหลังโซว่าเหี้ยอะไร
เปิด ตัวว่าเพื่อน
โซว่าหลังมาโอ้ยโซว่ามาอยู่ไหนวะโซว่าก็ทีมกูนี่หว่า
เพื่อน
กูอะโซว่า
เอ้ยเอช็อตแตก
เหี้ยมันเชอรี่ปู
เดี๋ยวค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ดู
ซ้ายซ้ายซ้าย
ล็อกอยู่ล็อกอยู่
เนี่ยเขาไม่แกะเขาไม่แกะนี่ออกที
วางเติ้ลวางเติ้ลวางโอ้โหมึงอีกแล้ว heaven heaven
ไม่
heaven heaven
heaven เออตาย heaven สองตัวสองตัวมึงอ่ะ
ต้องยิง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 
สองตัวมึงอ่ะ heaven
สวย
เออ
โยกาดจัด
ไหนเอ้าแฮกเหี้ยอะไร
เก๋
ไม่แฮก